นิทานฮาเฮกับพี่เนเน่ป สี่
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เนเน่จะมาอ่านนิทานสนุกๆให้น้องๆฟังนะคะ เรื่อง ลูกปลาจอมขยัน กาลครั้งหนึ่งนานมา ทุ่งกว้างกลางป่า น้ำท่าชุ่มช่ำ ในคลองน้ำใสไหลมา กุ้งหอยปูปลาว่ายผุดว่ายดำ มีปลาสามตัวเพื่อนรัก สนิทกันนักรักตุ๋มรักตำ ปลาหนึ่งขยันขยันทุกวันทุกวันชอบคิดชอบทำ ปลาสองผัดวันประกันพรุ่งไม่มั่นไม่มุ่งแต่คิดจะทำ ปลาสามขี้เกียจขี้เกียจไม่เคร่งไม่เครียดไม่คิดไม่ทำ พอหิวท้องกิ่วตาลาค่อยเวียนค่อยว่าขอหม่ำขอหม่ำ ปลาหนึ่งปลาสองรักเพื่อนไม่อิดไม่เอื้อนหาให้อ้ำอ้ำ วันหนึ่งปลาหนึ่งขึงขัง บอกเพื่อนระวังนายพรานลุกล้ำ วางไซไว้เต็มลำคลอง พวกเราจำต้องหนีไปต้นน้ำ ปลาสองตอบรับทันที แต่ไว้พรุ่งนี้ก่อนนะค่อยทำ ปลาสามยื่นหน้ามาเบียด ขี้เกียจขี้เกียจไม่ทำไม่ทำ ปลาหนึ่งต้องตัดสินใจว่ายตามปลาใหญ่ไปอยู่ต้นน้ำ ปลาสามโหยโหยหิวหิว ตาลายไส้กิ่วลอยลิ้วว่ายน้ำ หาเหยื่อมากินตอนเย็น ทันใดได้เห็นเหยื่อผุดเหยื่อดำ ไม่ดูตาม้าตาเรือขย้ำกินเหยื่อแมบแมบมัมมัมที่แท้หลงเข้าในทราย ปลาสามร้องไห้ติดไฟใต้น้ำ ปลาสองว่ายน้ำตามมา โอ๊ะตายละว่าสงสารปลาสาม เร่งว่ายไม่อ้อยไม่อิง บอกความตามจริงให้หนึ่งช่วยสาม หมู่ปลาแห่มามากมาย สะบัดครีบรีบว่ายไปช่วยปลาสาม ว่าชนจนไซไม้ถ่างเป็นช่องกว้างๆทุกตัวตุ้มต่ำ ปลาสามซาบซึ้งน้ำใจยกครีบรีบว่ายทีหลังไม่ทำ จากนั้นไปไหนไปกันไม่ย่อไม่ยั่นจากเช้ายันค่ำ หนึ่งสองร้องลั่นดีใจ สามเปลี่ยนนิสัยบุบบ่ำตุ๋มต่ำ สนุกไหมคะน้องๆ ไว้โอกาสหน้ามาฟังกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้โชคดีบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
Wow.